สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 1 ธันวาคมนะครับ วันแรกของเดือนสุดท้ายของปี ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะครับ อย่างที่เรียนไปว่าถ้าดูมุมมองทางเทคนิคเนี่ยก็มีสัญญาณซื้อที่ดูสดใสมากขึ้น หลังจากที่เบรกแนวต้านที่ 1,730 ในช่วง สักเย็นๆ เมื่อวานนี้ก็ผ่านขึ้นไปได้ แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณสัก 1,750 เหรียญแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงนะครับ จริงๆในระหว่างวันเนี่ยราคาปรับฐานลงมา ถ้าเกิดเป็นศัพท์ของคนเล่นหุ้นก็ต้องเรียกว่าถอยลงมารับแล้วนะครับ ในช่วงสัก 5 โมงเย็นเนี่ยราคาก็ไหลลงมานะครับ ประมาณสัก 1,700 ถึง 1,705 เหรียญแล้วก็เริ่มไต่ระดับดีดตัวกลับขึ้นไป ปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับสำหรับทองคำ 1,745 เหรียญบวกขึ้นมาอีก 31 เหรียญนะครับ ส่วนตัวโลหะเงินเนี่ยบวกขึ้นมา 92 เซนต์ปิดตลาด 32 เหรียญกับอีก 80 เซนต์โลหะเงินเนี่ยก็ขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านที่นำเรียนเมื่อวานนี้คือที่ประมาณสัก 33 เหรียญก็ขึ้นมาใกล้ๆแล้วก็เริ่มปรับฐานกลับลงไป ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนนะครับ ทั้งในยุโรปทั้งในสหรัฐแล้วก็ในเอเชีย หลายประเด็นเนี่ยก็กลับมาเป็นประเด็นบวก เมื่อวานนี้เนี่ยการที่ราคาทองปรับฐานลงไปในช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยสัก 4 โมง 5 โมงเนี่ยก็มีข่าวมาว่า สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยจะปรับลด อันดับความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงินในยุโรปกับในสหรัฐ แต่ก็ยังไม่ได้มีข่าว confirm ออกมานะครับ แต่ในช่วงนั้นเนี่ยราคาก็ปรับลงไป แต่ว่าเมื่อยังไม่มีข่าวยืนยันเมื่อวานนี้ถึงเรียนเอาไว้ว่าท่านต้องติดตามข่าวสารด้วยนะฮะถ้าหากว่า Trade ตัว Futures เนี่ยก็จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่การตลาดคอยดูแลก็โทรมาเช็คข่าวสอบถามข้อมูลเขาได้เมื่อวานนี้พอไม่ได้มีข่าวลักษณะนั้นยืนยันเนี่ยราคาก็เลยดีดตัวกลับ แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนนะครับ ข่าวดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย ก็มีทั้งมาจากในยุโรปเองเนี่ย ECB เขาก็ตกลงกันว่าเขาคงจะให้เงินช่วยเหลือประเทศที่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับ อย่างกรณีของอิตาลีเนี่ยถ้าเกิดมีการกู้เงินเขาก็ยินดีที่จะนำไปให้กู้ แล้วก็มีที่เป็นหลักๆเลยเนี่ยก็มีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ เรื่องของการเพิ่มสภาพคล่องตัวนี้เนี่ย เป็นการที่จะทำให้สภาพคล่องในระบบมีมากขึ้น เพราะตอนนี้เนี่ยหลายธนาคารเนี่ยเริ่มขาดสภาพคล่อง เพราะว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยที่การที่ประชาชนเอาเงินไปฝากเนี่ยที่จะมาปล่อยกู้เนี่ยก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับอันนี้หมายถึงในยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต้องเรียกว่าเป็นพี่เต้ยทั้งนั้นเลยแหละฮะมีธนาคารกลางสหรัฐมี ECB มี Bank of England มี Bank ธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็มีธนาคารกลางญี่ปุ่น แล้วก็ธนาคารกลางของสวิสปรากฏว่าเขาก็มีการ ปรับลดต้นทุนการทำ swap เงินดอลลาร์ ตรงนี้เองเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมันก็บอกมาแล้วว่าเป็นการทำให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินดอลลาร์เนี่ยต่ำลง แล้วก็เป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารกลางแล้วก็สถาบันการเงินที่อยู่นอกสหรัฐก็มีการลดต้นทุนการทำ swap ตรงนี้ลงเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาก็เป็นประเด็นบวกที่กลับเข้ามา แต่ที่มาหลักๆเลยเนี่ยเป็นกรณีของจีนนะครับ จีนเนี่ยถ้าจำกันได้เลยที่ผ่านมาเนี่ยเขามักจะมีการทำเซอร์ไพรส์ตลาดอยู่เสมอไอ้ช่วงที่เราตายใจนี่แหละฮะก็มักจะมีการปรับขึ้นปรับลงดอกเบี้ยบ้างการสภาพคล่องบ้างมีเสมอเลยและเขาก็ชอบเหลือเกิน หลังจากที่ตลาดการเงินปิดไปแล้วประมาณสัก6 โมงทุ่มนึงเนี่ยมักจะมีข่าวออกมา แล้วก็ตัว เว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็เป็นภาษาจีนนะครับก็อ่านยากจริงๆอ่านไม่ออกด้วยซ้ำมันก็ต้องรอจากที่เขาแปลออกมานะครับก็มีรายงานบอกว่าเขามีการปรับลดการกันสำรองของทางการลงเหลือลดลง 0.5% นะครับปัจจุบันก็ลดลงมาอยู่ที่ 20% ไอ้ตัวการกันสำรองเนี่ยมันหมายความว่าถ้าหากว่า ธนาคารพาณิชย์เนี่ยได้รับเงินฝาก100 บาทก็ต้องเก็บสำรองเอาไว้20 บาทปล่อยกู้ได้80 บาทเมื่อมีการลดการกันสำรองตัวนี้ลงเนี่ย <coughs> ก็หมายความว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถนำเงินไปปล่อยกู้ได้มากขึ้นก็เป็นการเพิ่มสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเมื่อวานเนี่ยที่ผมนำเรียนไว้ว่าทิศทางราคาทองในปีหน้าเนี่ยจะได้ประเด็นบวกจากเรื่องของนโยบายการเงินที่มันน่าจะผ่อนคลายลงก็เมื่อวานนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจริงๆถ้าเกิดจะพูดให้หล่อๆเนี่ยเมื่อวานนี้สักบ่าย 1 บ่าย 2เนี่ยแบงก์ชาติบ้านเราก็มีการปรับลดดอกเบี้ยก็ลดนำชาวบ้านชาวช่องเขาไปเลยเมื่อวานก็ลดลงสลึงหนึ่งนะฮะก็เป็นไปตามที่ตลาดประเมินเอาไว้ก็พอแบงก์ชาติจริงๆมันไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ก็นี่ที่เรียนคือพูดให้มันหล่อๆนิดนึงก็แบงก์ชาติบ้านเราลดลงก่อนแล้วก็ผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นสหรัฐก็เริ่มตามมาจีนก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นผมประเมินว่าแนวโน้มในปีหน้าเนี่ย ธนาคารกลางหลายประเทศจะผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้ราคาทองฟื้นตัวขึ้นได้นะครับเป็นประเด็นบวกที่เข้ามาสนับสนุนแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยตลาดดูจะ enjoy กับข่าวนี้อยู่ราคาทองก็เลยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ตามราคาของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศ 206,000 ตำแหน่งนี่คือเพิ่มขึ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับตลาดคาดเอาไว้แค่ 130,000 เท่านั้นเองปรากฏว่าออกมามากกว่าที่คาดเกือบเท่าตัวตรงนี้ก็เป็นประเด็นบวกที่ทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ผมยังไม่ได้บอกว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เสี่ยงและผมก็ยังไม่ได้มองลักษณะนั้นนะครับผมมองว่าทองคำอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงเท่านั้นนะครับไม่ได้มองว่าเป็นการซื้อไม่ได้มองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เสี่ยงโดยตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะงั้นตอนนี้เนี่ย ราคาทองยังน่าที่จะปรับขึ้นได้ต่อแต่ก็ต้องเรียนนะครับว่าความสุขมักจะอยู่กับเราไม่นานความทุกข์มันก็ไม่อยู่กับเรานานเหมือนกันเพราะงั้นแล้วถ้าหากตอนนี้มีข่าวดีเข้ามาเยอะๆหลายคนเริ่มมองว่ามีแต่ข่าวบวกข่าวบวกแล้วมากขึ้นเนี่ยตรงนี้ต้องเริ่มระวังแล้วนะครับราคาที่จะดีดตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องมองว่าต้องมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาบ้างแล้วก็ราคายังไม่ได้มองว่าจะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะประเด็นจากยุโรปเพราะยุโรปเนี่ยต้องเรียนว่ายังไม่นิ่งทีเดียวนะฮะแล้วก็เขาต้องมีการพูดคุยกันอีกสักวันที่9วันที่10เนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็ต้องรอดูข้อสรุปว่าการช่วยเหลือจะเป็นยังไงเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยสัญญาณที่เกิดขึ้นมาเนี่ยการที่ธนาคารกลางหลายประเทศเนี่ยมีการเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปมันเป็นข่าวบวกจริงแต่มันก็สะท้อนออกมาว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเช้าเนี่ยมีการรายงานตัวเลข ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของจีนปรากฏว่าก็ต่ำกว่า50จุดต่ำกว่า50จุดนี่แสดงว่าไม่ดีตลาดเคยประเมินว่าถ้าออกมาต่ำกว่า50จุดเนี่ยจีนต้องมีการผ่อนคลายทางการเงินเพื่อช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าตัวเลขยังไม่ออกเพิ่งมาออกเมื่อเช้าเนี่ยฮะแต่เมื่อวานนี้จีนเขาก็ผ่อนคลายนโยบายการเงินไปแล้วตรงนี้เองเนี่ยสะท้อนออกมาให้เห็นเลยว่า เศรษฐกิจจีนเริ่มได้รับผลกระทบแล้วเศรษฐกิจโลกก็ได้รับผลกระทบมานานพอสมควรและก็ยังอาจจะได้รับผลกระทบต่อไปเพราะงั้นเนี่ยผมถึงเรียกว่านี่คือสัญญาณที่ไม่ได้เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนนะครับมันเป็นเพียงแค่มาตรการที่ออกมาช่วยเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านที่ Trade ตลาดหุ้นเนี่ยเห็นหุ้นวิ่งขึ้นไปเมื่อคืนดาวโจนส์ขึ้นเยอะไป400กว่าจุดเนี่ยอย่ามองว่ามันเป็นสัญญาณที่มันจะขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับทองคำเนี่ยถ้าหากจะขึ้นเนี่ยผมมองว่าให้มองในลักษณะของการซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงจะดีกว่าอย่ามองว่าเป็นการซื้อเก็งกำไรตามสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะงั้นแนวโน้มการเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยผมยังมองว่าราคายังน่าจะไปต่อได้แต่ว่าเรียนเอาไว้เมื่อวานนี้ว่าขึ้นมา 1,730 ทยอยปิดเป็นบางส่วนแล้วก็มารอที่ 1,750 วันนี้เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปใกล้ๆ 1,750 เช้านี้ก็ยังทรงตัวอยู่ที่บริเวณนี้ถ้ายังมีอยู่นะครับก็ยังมองว่าโอกาสไปต่อยังมีแต่แนะนำว่าเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยทยอยปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงไปแนวรับประมาณสัก 1,730 1,735 ก็ค่อยเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อกันใหม่นะครับส่วนตัวโลหะเงินเนี่ยเมื่อวานนี้ขึ้นมาใกล้ๆแนวต้าน33เหรียญแล้วก็ยังไม่ผ่านเพราะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อราคายังไม่ผ่านตอนนี้ก็อยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะครับหรือว่าถ้าหากดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆ33เหรียญก็ปิดสถานะออกไปก่อนแล้วก็รอให้ราคาย่อตัวลงมาสัก32เหรียญ30จนถึง32เหรียญ40ซึ่งเป็นแนวต้านของเมื่อวานนี้วันนี้เปลี่ยนมาเป็นแนวรับถ้าย่อตัวลงไปถึงก็ค่อยกลับเก็งกำไรฝั่งซื้อนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ